ถามว่าเดือดดีไหมดี เพราะว่าเราจะได้รู้ไง เบื้องหน้าเบื้องหลังเบื้องลึกนะครับ ตอนนี้ก็ออกมานะ สนิทที่สุดนะครับ บอกตรงว่าคนที่สนิทนะ ผลักมิตรให้เป็นศัตรู ว่ากันอย่างนั้นนะครับ FC นะ ตอนนี้นะครับ โอ้โห หลายเรื่องเลยนะครับ วันนี้นะ อ่ะ ก็เข้าสู่เรื่องราวต่างๆ นะครับ วันนี้พูดคุยกัน <coughs> ในเรื่องนี้นะครับ ตอนนี้กำลังเดือดเลยนะครับ ที่สี่กอนี้ โอ้โห นะ FC นะ <laughs> อาจจะมองหน้ากันไม่ติดนะ ช่วงนี้ กรรมมากันแบบรัวๆ ลดหายใจรดต้นคอกันทีเดียว อ่ะ ก็เข้าสู่ขบวนการนะครับ แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องเจ้าหน้าที่นะครับ ก็ประชุมนะ FC นะ ก็ความคืบหน้าเนาะ ก็คือน่าจะมีโครงการนะครับ ทำน้ำประปานะครับ น่าจะเป็น มันตามหลักมันก็มีอยู่แล้ว แต่มันอาจจะไม่ใหญ่พอ ทำแท้งน้ำทำอะไรเนี่ย อาจจะไม่ใหญ่พอ เพราะฉะนี้ก็คือเขาอาจจะของงบประมาณนะครับ เพราะจริงๆ เนี่ย มันต้องผู้นำเนี่ยแหละเป็นคนของงบประมาณเรื่องนี้นะครับ ของงบประมาณแต่ละปีมันจะมีงบประมาณอยู่แล้วนะครับ เราจะทำให้มันใหญ่ ทำให้มันกว้างขึ้น ทำให้มันรับ แล้วก็ใช้น้ำได้ครอบคลุมเลย อันนี้มันโอเคนะครับ FC มันโอเคอยู่แล้ว แต่คราวนี้ว่าเขายังไม่ได้เริ่มไง แต่เราก็ต้องถามว่า อ้าว แล้วคนที่กระทำความผิดล่ะ ก็ต้องเข้าสู่กระบวนการนะ จะไปอย่างอื่นไม่ได้ เพราะว่ามันผิดไง แต่คุณจะไปทำเกี่ยวกับเรื่องน้ำประปาเรื่องอะไรก็ว่ากันไป อันนั้นไม่มีปัญหานะครับ อันนั้นไม่มีปัญหา แต่มันมีอยู่ตรงที่ว่าเข้าสู่กระบวนการก็ต้องเข้าสู่กระบวนการไป เห็นไหม มันไม่ใช่ปัญหานะครับ เรื่องนั้น เพราะฉะนั้นเรื่องนี้นะครับ บอกตรงว่านะครับ คุณพรทิพย์นะครับ สวัสดีครับผม ทักทายนะครับ อย่าลืมนะครับ ดูโฆษณาให้ด้วยเนาะ ดูคลิปดูโฆษณาให้ด้วยนะครับ นี่แหละสถานการณ์งานนี้นะครับ คนที่สนิทนะครับ ตอนนี้ก็ไปแล้วนะครับ บอกตรงว่าไป ไปอยู่คนละมุมคนละข้าง แล้วต่อไปก็จะมีการนะครับ แฉ <laughs> แฉในสิ่งที่รู้นะครับ โอ้โห อันนี้เราจะได้ประโยชน์มากที่สุด เพราะว่าคนใกล้ชิดเนี่ย จะรู้เรื่องราวอะไรต่างๆ นะครับ รู้เรื่องราวอยู่ที่เนี่ยว่ามีอะไรยังไง มีความลับอะไรกันบ้าง เราก็จะได้ประโยชน์จากตรงนี้มากๆเลย อยากจะให้แฉนะครับนะ ถูกไหมถ้าคนเราเนี่ยขาวสะอาดเนี่ย มันไม่มีเรื่องแฉหรอกแอดพูดได้เลยนะ เอาจริงๆ คนเราขาวสะอาดเนี่ยหน้าก็เดิมนะครับข้างหน้าก็เหมือนเดิมหลังก็เหมือนเดิมอย่างเงี้ย ไม่มีหรอกที่จะแฉแต่อันเนี้ย ความลับเยอะ นะ FC นะ <laughs> เห็นไหมหลายคนนะครับที่ออกไปเขาก็มาแฉ หลายคนที่ออกไปก็ออกมาพูด นะในเรื่องราวต่างๆนะครับว่าการที่อยู่ร่วมกันแล้วเนี่ย การกระทำหรือว่าใช้ชีวิตกันยังไง มีเรื่องราวอะไรบ้างโอ้โหอันนี้เยอะแยะมากมายนะครับเราคอยดูกันต่อไปนะครับ สวัสดีครับผมสวัสดี FC ทุกท่านด้วยงานนี้บันเทิงบอกจริงเลย บันเทิงเถิดเทิงแน่นะครับคุณทวินนะครับ คุณธน กรนะครับนะทักทายนะครับ FC เนาะ ตอนนี้ก็ได้ข่าวนะครับว่า จะแฉกันนะครับนะ เหมือนกับออกมาปกป้องตัวเองจะแฉนะครับงานนี้ก็ นะ ก็ควรจะเป็นอย่างนั้นแต่แอดก็ไม่เข้าใจว่าทำไม คบกันอยู่ได้นะครับ <laughs> คนเราอยู่ด้วยกันเนี่ยอยู่ในใกล้ๆกันเนี่ยมันต้องรู้นิสัยใจคอกันแหละแอดว่านะเอาจริงๆนะ ต้องรู้นิสัยใจคอว่าเป็นยังไงแบบไหนกันมา ไม่ต้องไปพูดเยอะ ถูกไหม จนกระทั่งรอจนกระทั่งทนไม่ไหว ทนไม่ไหวนะครับก็ต้องออกมาพูดออกมา ว่ากัน ก็แชร์มาเลยเราก็ยินดีอยู่แล้วถูกไหมล่ะ เหมือนกับ วุ้นเส้นวุ้นเส้นเนี่ยจะแฉนักการเมืองไทยเนี่ยก็แฉมาสิ <laughs> ฮะ จะแฉก็แฉมา รอซ้ำนะไม่เป็นไรเดี๋ยวเปลี่ยนปกใหม่นะครับอาจจะขึ้นปกผิดก็ได้เปลี่ยนปกใหม่ได้ลงก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยเปลี่ยน อาจจะไปกดผิดนะครับไม่เป็นไร ก็ว่ากันไปก่อนนะครับ นะ อันนี้มันชัดเจนนะครับ FC นะ มันชัดเจนว่า งานนี้นี่ จากมิตรกลายเป็นศัตรูเนี่ย FC ลองคิดดูสิว่ามันจะยังไง มิตรเนี่ยเป็นมิตรแล้วเป็นศัตรู นะ คราวนี้ ไม่มีใครเหลือแล้วว่านี้แทบจะน้อยมากเลยพูดง่ายๆว่าที่เหลือก็คือ ไม่กี่คนน่ะ น้อยมาก ตอนนี้ก็แตกแยกกระสันทันเซนคนละทิศละทางเพราะว่าหนึ่ง ที่เขาคบกันมา อย่าลืมนะครับ FC นะว่าเขาไม่ได้คบกันด้วยใจ ถูกไหมเขาไม่ได้คบกันด้วยใจเขาคบกันที่ผลประโยชน์ต่างหากเรื่องนี้ คบกันที่ผลประโยชน์จริงๆเพราะฉะนั้น ความจริงใจมันเลยไม่มี ความมีใจน้อยนะครับ เดือดใช่ไหมเดือดแท้งวดนี้ใช่ครับผมเดือดแท้ <laughs> ความคบน่ะคบกันเนี่ยถ้าเขาคบด้วยความจริงใจใช่ไหมคบกันโดยที่ไม่มีผลประโยชน์มาเกี่ยวข้องเนี่ยมันไม่มีปัญหาเลยเรื่องนี้นะบอกตรง แล้วมันจะมีความจริงใจให้กันตลอดแต่นี่มันไม่ใช่ไง FC คบกันเพื่อผลประโยชน์ คบกันเพื่ออะไรอ่ะ เพื่อผลประโยชน์เพื่อ อะไรก็แล้วแต่มันเป็นผลประโยชน์ทั้งนั้นแหละ เอาจริงๆเพราะฉะนั้น เขาไม่มีความจริงใจให้กันพอเวลามันเกิดปัญหาเกิดอะไรเงี้ยเวลาอยู่ต่อหน้าก็ไม่มีปัญหาใช่ไหมเวลาอยู่ลับหลังก็พูด นะครับพูดใส่ร้ายใส่ความกันอย่างเงี้ยใครจะทนได้นะครับ กดให้แล้วนะครับขอบคุณมากครับผมคุณทองใหม่นะครับ คือพูดง่ายๆว่า ถ้าเกิดคบกันเนี่ย ใช่ไหมคุณอยู่ต่อหน้าดูเหมือนจะโอเคแต่ว่าเวลาคุณลับหลัง คุณก็ไปพูดกับอีกคนหนึ่งใช่ไหมไปนินทาว่าร้าย แล้ว ก็จะมาถึงหูอีกคนหนึ่ง คนที่ถูกนินทาเขาก็ไม่พอใจนะสิถูกไหม อย่างนี้มันคบกันไม่ได้มันแทงข้างหลังอะไรเขาเรียกว่า พกมีดแล้วก็แทงข้างหลังเลย FC <laughs> เข้ามาดูคุณแม่สุมนนะครับสวัสดีครับผม ยังไม่ได้คอมเมนต์นะ เพราะไม่สบายแม่นอนฟังอยู่อ๋อนะครับยังไงก็ดูแลสุขภาพด้วยนะครับคุณแม่ รักษาสุขภาพด้วยครับ พักผ่อนพักผ่อน เรารอวันนี้มานานแล้วนะกรรมสนองใช่ไหมใช่คือพูดง่ายๆนะ เราเห็นกันอยู่ จริงไม่จริงยังไงเรามองเห็นกันอยู่ <coughs> นะเรามองเห็นกันอยู่แล้วก็พฤติกรรมการทำแล้วก็มองเห็นกันอยู่ คนดีเนี่ยเขาไม่ได้มีแบบนี้หรอก FC มันจะไม่มีเรื่องราวมีเรื่องนู้นเรื่องนี้เข้ามามันไม่มีหรอก เราจะไม่มาพูดลับหลังนู่นนี่นั่นกันเวลาคุยก็ต้องคุยกันต่อหน้าจริงๆไหม ถ้าเป็นคนจริงจังจริงใจต่อกันเนี่ยคุยก็คุยต่อหน้า อย่าไปคุยลับหลัง เห็นไหม อันเนี้ยพอเวลาเขารู้เนี่ยโอ้โหคราวนี้แหละ ความไว้วางใจมันไม่มีเหลือแล้วคราวนี้ก็ต้องออกมาฟาดแล้วนะ <laughs> นะแล้วคอยดูสิว่าใครจะได้เปรียบกว่ากัน คอยดูใครจะได้เปรียบกว่ากัน นะ เห็นกันแล้วนะต่อไปนี้เขาทำงานก็จะทำการทำงานตามหน้าที่ เดี๋ยวคอยดูสัปดาห์หน้านะครับ ระบบลงเนี่ยนะครับระบบลงเนี่ย เขาก็จะมากำกับด้วยตัวเอง นะมากำกับด้วยเองอย่าไปกล่าวหาอย่าไปว่าเขานะเขาทำตามหน้าที่นะ <laughs> ใช่ไหม ไม่มีเพื่อนไม่มีพี่ไม่มีน้องแล้วต่อไปนี้นะครับโอ้โหนะ มีความสุขมากเลยล่ะ <laughs> ใช่ไหม มีความสุขมาก ไม่มีเพื่อนไม่มีพี่ไม่มีน้องแล้วต่อไปนี้แอดโบกพูดได้เลยนะครับ ต่อไปนี้ก็ คือไม่รู้จะระวังทางไหนคุณนรินทร์นะครับสวัสดีครับผมสวัสดี FC ทุกท่านด้วยนะครับผม ไม่มีพี่ไม่มีน้องไม่มีเพื่อนไม่มีอะไรเลย โดดๆเลยตอนนี้มีแต่ FC ตอนนี้ FC เขาก็เข้ามาเขาก็ ออกมาปกป้องเหมือนกันแต่ FC มันไม่ได้อยู่ใกล้กันนี่ถูกไหม ไม่ได้อยู่ใกล้กันไม่ได้มีปัญหา แล้วจะไปเล่นงานเขาเนี่ยถามว่า เขามีแผลไหม มันต้องถามตรงนั้นว่ามีแผลไหม จะเล่นงานคนจะเล่นงานกันได้เนี่ยต่อเมื่อคนนั้นจะมีแผล ใช่ครับผมเขาเล่นงานหมดแล้ว แล้วนี่คือพูดง่ายๆ ถ้าแบบนี้ถ้าไม่มีมิตรเลยเนี่ยถ้าคุณไม่ต้องการมิตรเนี่ย ก็ทุกคนก็จะกลายเป็นศัตรูหมดเลย ใช่ ก็เตรียมตัวสิเพราะไม่มีใครคอยช่วยเหลือไงถูกไหมตอนนี้มันไม่มีเหลือแล้ว แทนที่จะรักษามิตรเอาไว้กลับกลายเป็นผลักมิตรให้เป็นศัตรู FC มันใช่ที่ไหนล่ะแอดว่ามันไม่ถูกต้องนะ <laughs> เอาจริงๆมันไม่ถูกต้องนะแบบนี้ หัวร้อนเลยไหม 1,000 องศาเลยร้อนที่จะเหลือเหรอนะครับ ใครใครก็ทนไม่ได้ FC ถูกไหม ใครๆก็ทนไม่ได้ถ้าเกิดเขารู้ภายหลังเนี่ยโอ้ยหาแม่งนินทากูขนาดนี้ใช่หรอวะโอ้ยแม่งเอากูไปพูดให้เสียหายขนาดนี้ใช่หรอวะถูกไหม เอาไปพูดแบบนี้แล้วคนอื่นเขาจะคิดยังไงเขาก็ต้องเข้าใจไปตามนั้นสิใช่ไหมตามที่เขา นินทาสิเขาก็คิดว่ามันเป็นเรื่องจริงไง เห็นไหมล่ะอันนี้มันจะคุยกันไม่ได้ก็ตรงนี้ เรื่องที่ไม่ใช่เรื่องจริงแล้วจะมาคุยให้มันเรื่องความเสียหายอ่ะก็คือ ไปกล่าวหาเขานะครับ ไม่ดีไปกล่าวหาก็ หวังผลประโยชน์นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหนะ FC นะ <laughs> อย่างนี้มันเหมือนกับสกัดกั้นกันหรือเปล่าสกัดกั้นสกัดดาวรุ่งนะแบบสกัดดาวรุ่ง ไม่ให้ไปต่อ เห็นไหมมันก็จะกลายเป็นจากมิตรจากผูกมิตรไมตรีต่อกัน มันก็กลายเป็นศัตรูแล้วก็คือพูดง่ายๆว่าไม่มีการปกป้อง เขาไม่ได้คิดจะปกป้องแต่แรกอยู่แล้วถูกไหมล่ะ <coughs> ไอ้ที่คำกล่าวอ้างมาแต่ตอนแรกๆเนี่ยบอกว่าเป็น เพื่อนสนิทมิตรสหายเพื่อนแท้นู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยนะมันเป็นแค่คำพูด ในใจมันไม่ใช่เป็นอย่างนั้น แค่คำพูดเฉยๆ ถูกไหม คำพูดใครก็พูดได้ถูกไหมถามว่าคำพูดเนี่ยใครก็พูดได้ถูกต้อง แอดเห็นหลายคนมาแล้วที่พูดอ่ะพูดในสื่อพูดอะไรเดี๋ยวพูดดีมากเลยพูดโอ้โห แต่การกระทำมันย้อนไงย้อนแย้งกับการกระทำ FC มันย้อนแย้งมาก พูดอย่างหนึ่งก็ทำไปอีกอย่างหนึ่งอย่างเงี้ย แสดงว่าความจริงใจไม่มี ถ้าความจริงใจไม่มีใจให้กันก็อย่าไปคบกันเลย คบก็มีแต่เสีย และไอ้คนที่คบเนี่ยเขาก็จะหนีออกไปเอง เขาจะไม่ยุ่งเลยต่อไป <coughs> นะต่อไปเขาก็จะทำตามหน้าที่ ถ้าเขามีหน้าที่อะไรเขาก็จะทำตามนั้นอย่าไปว่าเขาแล้วกัน เพราะว่ามันไม่มีการ พูดง่ายๆว่าไม่มีการปองดองกันแล้ว นี่แหละคือเหตุผลนะครับเหตุผลของการที่ว่าไม่ให้เกียรติ ไม่สนใจกัน โอ้อย่างนี้นะบันเทิงนะ FC แอดว่าเนี่ยแล้วต่อไปนะ แอดพูดได้เลยต่อไปเนี่ย ความลับอะไร เดี๋ยวก็จะเปิด มาแอดว่าเนี่ยเขาน่าจะรู้เรื่องราวอะไรลึกๆหนึ่งนะครับอาจจะเป็นเรื่องหลักหรือไม่ หรือไม่ใช่เรื่องหลักก็เป็นเรื่องรองก็คือเรื่องผลประโยชน์ เห็นไหมผลประโยชน์นี้ก็สำคัญ ถูกไหม เพราะว่าคนเคยเป็นมิตรกันเนี่ยเคยสนิทเคยสนมเคย ไปไหนมาไหนด้วยกันเนี่ย เวลามีเรื่องอะไรเนี่ยเขาต้องเล่าให้กันฟังอยู่แล้วถูกไหมต้องคุยกันปรึกษาหารือกันนะ เรื่องความลับที่ไม่ได้เปิดเผยในนี้เขาก็ต้องคุยกันแล้ว พอวันใดวันหนึ่งกลายเป็นศัตรูเนี่ยเขาก็จะมาเล่า ว่าทางนี้เขาแผนการเขาเป็นยังไงบ้างขานี้เขาจอมวางแผนอยู่แล้ว FC <laughs> วางแผนแยบยลไม่ต้องกลัวรักเรื่องวางแผนเนี่ยเนียนๆนะ โอ้งานนี้ก็จะบันเทิงแล้วจะได้รู้แผนร้ายไง